9โอเคอ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า x อ่ะสอดคล้องกับจำนวนอสมการนะอสมการตามนี้โดยที่ทำไมนะน้อยกว่า100ถามว่ามีจำนวนทั้งหมด เท่าใดวิธีการทำทำไงเวลาทำตอนที่พี่สอนสรุปมันเป็นแอปแค่ชั้นเดียวมันไม่เคยมี2ชั้นจริงๆอ่ะต้องไปเรียนลึกกว่านี้ในเนื้อหาที่พี่สอนไปมันจะมีแบบลึกกว่านี้ก็คือแบบแอปซ้อนแอปซึ่งวิธีการทำพี่บอกไม่ต้องกลัวทำไงนะตัด
ค่อยๆทำทีละแอป
จากภายนอกออกก่อนแล้วก็บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งเนาะแต่ถ้าข้างในติดอีกก็ช่างมันไม่ต้องสนใจเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ติดอย่างนี้ก่อนแล้วก็ได้ไปเลยนะ100ป่ะลบ x ป่ะ
อือฮึ
น้อยกว่า100ป่ะแล้วก็อีกก้อนหนึ่งเป็นเลยนะ
มากกว่า-100
มากกว่าแต่เนื่องจากมันเป็นน้อยกว่าก็ต้องใช้ intersect กันเนาะเดี๋ยวรอก่อน ตรงนี้เป็นมากกว่าลบ100ครับ โอเคหลังจากนั้นแล้วทำไงต่อ จากตรงเนี้ย หนูใช้นิยามทำปะ หรือว่า
หนูยก เอ้ย หนูยกกำลังสอง
หนูยกกำลังสองเลยเหรอ หมายถึงยกกำลังสองตลอดเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวนะ มั่วคำตอบมาได้ป่าวะแป๊บนึงถ้ายกกำลังสองหมายถึงว่าไงไอ้ก้อนนี้เป็นยกกำลังสองลบกับก้อนนี้กำลังสองเนี่ยหรอ
เป็น ไม่ไม่ไม่เป็นกำลังสอง ทางก่อนอะ
โอเค โอเคโอเค ถ้าทำแบบเมื่อกี้ที่พี่บอกนี่ผิดนะมันต้องภาพรวมทั้งหมดยกกำลังสองนี้ก่อนนะ โอเคแล้วไงต่อแล้วใช้เป็นผลต่างเหรอ
เป็นไอ้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง
เดี๋ยวกำลังสองสมบูรณ์เหรอ
ใช่
หมายถึงฝั่งซ้ายก็ระเบิดออกมานะ
ใช่
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็นแป๊บนึงนะ ถ้าเรายกกำลังสองตลอดใช่ไหมสิ่งที่พี่ได้ออกมาได้หน้ากำลังสองก็จะได้เป็น โอเคครับลบสอง หน้าก็คือ100บวก x กับ100ลบ x ป่ะ อย่างนี้ถูกปะแล้วก็บวกกับ100ลบ x ยกกำลังสองป่ะ อย่างนี้ป่ะ
อืมฮึ
น้อยกว่า100เป็น10,000อย่างนี้ป่ะ ใช่ไหมใช่อย่างนี้ป่ะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ได้นะพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ
ระเบิดมันอีก
ฮะระเบิดอีกเหรอ
ไอ้ร้อยบวก x กำลังสอง
เป็นยังไงกระจายเข้าไปอีกเหรอหรือว่าไง
ใช่
เดี๋ยวนะเราได้เป็นพูดมาให้พี่ฟังดิ
ก็จะได้เป็น ร้อยบวก
เรา
x ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ
ฮะ
สอง คูณกับ100กำลังสองลบ x กำลังสอง
เดี๋ยวหมายถึงก้อนในเนี้ยนะระเบิดออกมานะ อย่าง
ก้อนนี้ระเบิดถ้าระเบิดจริงๆมันได้เป็นร้อยกำลังสองบวก200 x บวก x กำลังสอง
โห แค่ฟังแล้วพี่ก็ไม่อยากทำก็คือหมายถึงว่าเอาทั้งหมดตรงนี้เป็นกำลังสองก่อนแล้วก็ครอบด้วยแอปอีกทีหนึ่งอย่างนั้นปะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นแล้วหนูทำไงเกิดการตัดกันได้เหรอหรือว่าไง
ใช่
โอเค อ่ะก็คือได้ แป๊บนึงนะพี่ขอ ไอเดียที่ดีกว่านี้ พี่เท่าที่ฟังอ่ะเป็นวิธีที่โอเคเข้าใจใช้ได้ แต่พี่คิดว่า
แต่นาน
นานเสียเวลาพี่ขอใช้อย่างนี้แล้วกัน เป็นไอเดียที่ดีนะแต่ว่าพี่ขอไม่ใช้ครับ รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเยอะดีมันก็ดีแหละแต่ว่าพี่จิวขอใช้อย่างนี้แทน พี่สอนโดยใช้วิธีนี้แทนนิยามแทนดีกว่า ถ้านิยามหนูจับแต่ละก้อนเท่ากับอะไรนะเท่ากับ0ใช่ไหมหนูจะได้ว่าอะไรลบ100กับ100ป่ะ
อืมฮึ
แล้วพี่จิวก็หวานเจี๊ยบเลยทำอย่างนี้เลยอ่ะลองสมมติเอาลบ101ลงไปแทนปรากฏก้อนหน้าติดลบก้อนหลังเป็นบวกป่ะ ถูกไหม
ใช่
ก้อนหน้าติดลบก้อนหลังเป็นบวกนะงั้นแปลว่าพี่ได้ละลบเปิดวงเล็บ100บวก x แล้วก็ลบกับอะไรนะ100ลบ x ป่ะ น้อยกว่าอะไรนะ100ทันไหม อ่ะต่อ
100ลบ x น้อยกว่า100
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เขียนเส้นให้มันยาวกว่านี้นิดนึง เสร็จนะหลังจากนั้นแล้วไงต่อพี่ก็จะได้เป็น ลบ100ลบ x ลบ100บวก x ป่ะ
อืมฮึ
ฟิลได้เป็นเท่าไหร่อันนี้ได้ลบ 200
ลบ 200
น้อยกว่า
น้อยกว่า100
เป็นจำนวนจริงทุกจำนวน
เป็นจริงอืม
ทุกตัวอ่ะโอเคจบละแค่นี้ก่อนเลย ช้าๆก่อนเลยต่อไปไปต่อแล้วก็เอาศูนย์แทนเลยง่ายๆ หลุดปะหลุดออกหมดเลยปะ
หลุด
ถ้าศูนย์แทนหลุดหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือเป็นเขาใช้คำว่าเป็นบวกหมด โอเคเพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น
ลบ
2x ปะน้อยกว่า100 x ได้เท่าไหร่น้อยกว่า50ปะ อันนี้หนูอาจจะจดเพิ่มเติมไปก็ได้
น้อยกว่า x น้อยกว่า 50
ซึ่งมันต้อง อยู่ภายใต้เท่าไหร่นะ ลบ 100จะ
ลบ 100กับ100
โอเคลบ100กับ100เพราะฉะนั้นพี่ได้ช่วงตรงนี้ละ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมา เขาเรียกอะไรยูเนียนกันหมดแสดงว่าไอ้ฝั่งเอ้ยเดี๋ยวฝั่งซ้ายมันเป็น R ใช่แต่ว่า แป๊บหนึ่งภายใต้ขอบเขตก่อนลืมขอบเขตลบ100ไปช่วงนี้เนาะอ่ะโอเคครับอ่ะรอ ได้แล้วนะต่อไปเป็นอะไรอีกมากกว่า100เลือก101ก็น่าเป็นบวกปะ ก็หลัง
อืม
ติดลบ ติดลบก็กลายเป็นบวกอีกทีหนึ่งถูกไหม ถูกไหมลบลบกลายเป็นบวกนะงั้นพี่ถอดเลย เพราะฉะนั้นก็เลยได้ไปเลยนะ200 100กว่า100ป่ะ ไม่เป็นจริง ทันไหม รอ
ลบลบเป็นบวก x 200น้อยกว่า100เป็นเท็จโอเค ใช่ปะ ตรงนี้ยูเนียน เอ้ยต้องเช็ครอยต่อ
โอเค ได้แล้วนะ ต่อไป คราวนี้อย่าลืมเช็ครอยต่อ ต้องเช็ครอยต่อด้วย รอยต่อของเราก็คือ
ลบร้อยกับร้อย
นะฮะ ถ้าได้ลบ100ก็แรกได้เป็น0 0เลยเนาะ ลบกับ200ป่ะ ถอดแอปออกมา
ใช่
ลบ100ใช้ได้เนาะ ต่อไปแล้วถ้า100ได้เป็น200ป่ะ ลบ0น้อยกว่า100อันนี้ผิดเนาะ ทันปะ
ทันค่ะ
แปลว่าลบ100ใช้ได้ งั้นแปลว่าพี่จิวได้ว่าไอตัวก้อนแรกก่อนทั้งหมด สิ่งที่พี่จะมาสรุปก็คือ ลบ100ปลายแหลมชี้ฝั่งนี้ แล้วก็มีถึงแค่50คือตรงนี้ แล้วก็ มีทึบ โอเค เพราะฉะนั้นรวมร่างกันก็จะได้เป็น รวมร่างกันก็จะได้เป็นลบ infinity จนถึงเท่าไหร่50ป่ะ
50
โอเค อ่ะ รอกันนะ อันนี้คือแค่ครึ่งแรกก่อนนะ ไม่ใช่ว่าพี่มันมีไม่เห็นมีตรง choice เลย เพราะมัน infinity ตัวใจเย็นเนี่ยมันต้อง intersect กัน พอเราคุยกันแล้ว ถอดแอป ของ แป๊บนึงนะ ของเราตอนแรกที่ทำอ่ะพิง มันยาวกว่านี้ป่ะวิธีทำของเรา
ยาวกว่านี้เยอะมาก
เพราะว่าเท่าที่พี่ฟังอ่ะแม่งยกกำลังสองยกกำลังแล้วยกกำลังอีกแม่งยกเยอะชิบหายเลย
ใช่
ซึ่ง พี่ไม่อยากทำอ่ะพี่ขี้เกียจเวลาถ้าพี่เจอแอปสองก้อนที่มันไม่เข้าสุดตรงไปพี่ไม่กระจายเลย พี่ใช้นิยามทำอย่างเดียวเลย โอเค
อ่า
นิยามว่ามันเยอะแล้วแหละ
โอเค
แต่ว่าพี่ว่าเท่าที่เมื่อกี้เราฟังอ่ะ ของเราแม่งสึกเยอะกว่า เออพี่เลยไม่เอา โอเคครับ อ่ะต่อมาไปดูต่อ หลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อปั๊บฝั่งอันนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปฝั่งขวา
ใช่แล้วครับ
มันหลักการทำเหมือนกันเลย จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ปรากฏมันก็คือได้ก้อนเดิมนี่แหละ และมันเปลี่ยนแค่เครื่องหมายใช่ปะ เออ ถ้าเครื่องหมายแม่งคำตอบได้เท่ากันหมดเลยนี่หว่า นั่นแปลว่าพี่ก๊อปครึ่งแรกมาให้หมดเลยนะ เอ้ย ไม่ต้องดิ ไม่ต้องเลย หนูบอกว่าเหมือนในนี่เลย เขียนเลย เหมือนฝั่งซ้ายหมดแค่กลับเครื่องหมายเอง ถูกปะ
อืม
เหมือนฝั่งซ้าย และพี่จิวไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยกับฝั่งไอ้ฝั่งขวาของเราอะ ไอ้ขวาตรงนั้นอะพี่ไม่ได้ย้ายข้างเลย เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ฝั่งซ้ายได้เป็นมากกว่าลบ100จากลบ200ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปเขียนก่อน กี่ก้อนหนึ่งได้เลยนะอ๋อแต่ไอ้ก้อนเนี้ย อันเนี้ยไอ้ก้อนนี้โดนละ มันคือ 2x อะไรก่อนนะเมื่อกี้มันได้ว่ามากกว่าลบ100ใช่ปะ x อันนี้ได้มากกว่าลบ50อ่ะอันนี้พิงทันนะ
ทันค่ะ
และอีกก้อนหนึ่งไอ้ตรงนี้200ได้น้อยกว่าไม่ใช่น้อยกว่า ต้องกลับเป็นอะไรนะมากกว่าลบ100โอเคครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจริงโอเคส่วนไอ้ฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราไปดูก่อนจริงไหมลบ200มันอยู่ตรงเนี้ยมันมากกว่าลบ100ไหมเราวัดเส้นจำนวนก่อนนะถ้าเป็นลบมันไม่มากกว่าตอบเซตว่าง ตรงนี้ได้เป็นลบ100กับ100แต่นี้เป็นอะไรนะ50ป่ะ โอเคลบ50จนถึง100เนาะ เสร็จไหม
มากกว่า-50อันนี้100โอเคค่ะ
โอเค อ่ะเสร็จแล้วนะพอพี่จิวได้เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อคราวนี้ไอ้อันเนี้ยเป็นจริงทุกจำนวนถูกปะ200มันมากไอ้ตัว200มากกว่าลบ100อ่ะ
อืมก็คือตั้งแต่100ไป
แต่ว่าเขาเอา100เป็นต้นไปโอเคครับ งั้นแสดงว่าพี่ก็เลยได้ว่า100เป็นต้นไปเดี๋ยวเราไปเช็ครอยต่อก่อน เหมือนเดิม เช็ครอยต่อ check it out เช็คคำตอบก็เหมือนกันเลยพี่ขออนุญาต copy เลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแค่มากกว่าอะไรนะลบ100ซึ่งอันเนี้ยถูกมันจะสลับข้างกันส่วนไอ้ฝั่งอะไรวะ ฝั่งตัวบนลบ100มันจะผิด ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ะโอเคได้แล้วนะ อันนี้พี่เพิ่มเติมให้ก่อนเพราะว่าวิธีของหนูแม่งรู้สึกว่ามันช้าไป แต่ก็ดีแล้วที่ทำได้ โอเค เสร็จแล้วพี่จิวไล่ต่อนะ สิ่งที่พี่ได้เป็น อะไรบ้างวะที่ใช้ได้ ลบ50ถึง100เนาะ ลบ 50เมื่อกี้มีอะไรนะลบ50นี่ถึงนี่แล้วก็อะไรนะ
อืม
แล้วก็100 ก็มี100พอดีปะใช่
ร้อย ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็คืออะไรวะลบ50จนถึง
ติ
100ไม่ถึงติ๊ก โอเค อ่ะเสร็จแล้วแต่ตอนสุดท้าย
เช็คกัน
จับ สีเหลืองอ่ะพี่ไฮไลท์ไว้ก่อน จับมา intersect กันโอเคครับตอนสุดท้ายละ อ่ะ intersect กันนะ intersect กันได้อ่ะอันนี้ก็จะรู้เลยทันทีก็คือ วาดเขียนช้าๆก่อนลบ50กับ50ปลายแหลมชี้ฝั่งหนึ่งปะ เดี๋ยวนะ กับอีกปลายแหลมชี้อีกฝั่งหนึ่งปะ ตรงนี้ปะ
ใช่
แต่โจทย์บอกว่าอะไรนะ
จำนวนเต็ม
เต็ม x เหรอ จำนวนเต็ม x ทั้งหมดใช่ปะ
เอ้ย ไม่ใช่ใช่
จำนวนเต็ม x ทั้งหมดเหรอแป๊บนึงนะ ตรงนี้
มัน 4949แล้วก็บวกอีกหนึ่ง
มันมีก็คืออันนี้ถ้านับนะก็คือใช้อย่างนี้ก็ได้1ถึง49ตัวปะ แล้วก็ลบ 1ถึง49ตัว
ใช่ แล้วก็ศูนย์
เนี่ยมี98ตัวละ แล้วก็0อีก1ตัวกลายเป็น99ตัว แป๊บนึงนะพี่ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน เป็น99ตัวปะ อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบครับ โอเค ตอบข้อ4โอเคครับ เก่งมากแต่ระวังโดนช้อยหลอกอีกบางคนก็ตอบข้อ5อีก ตกมาตายอีกนะครับ โอเคเยี่ยม